สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็คือจะเป็นกิจกรรมวงล้อ9เพชรครับ เป็นกิจกรรมของ Free Fire X กับ Squid Game นะครับ ก็จะเป็นชุดของ 456 แล้วก็เป็นไอวอลโกวาครับ แล้วก็จะมีของอย่างอื่นที่เข้ามาด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าตัวชุดของ 456 นะครับ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นไอวอลโกโกวาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ของอย่างอื่นก็จะเป็นตามที่เห็นเลยนะผมก็จะมีของเก่าที่ GM เอาเข้ามานะครับ ก็จะมีพวกท่า แล้วก็มีโคเคนอีโวกลางด้วยครับผม อันนี้ไปเอาก็ได้ครับคุ้ม อันนี้ก็คือจะเป็นชุดของผู้หญิง อันนี้ก็คือชุดของไทเกอร์คิงนะครับ ไปจัดกันได้ครับ สวยมากชุดนี้ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือจะเป็นเซตเกาะราชันนะครับผมชื่อโคตรเท่เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับวงล้อ9เพชรนะครับ อย่างต่อไปก็คือจะเป็นกิจกรรม Free Fire X กับ Squid Game เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะเป็นชุดโกโกวาครับ แล้วก็มีกล่องดวงใจแล้วก็แพ็คเสียงครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือจะเป็นภารกิจประจำวันนะครับ ไปเล่นกันได้นะผมเพื่อเอาชุด อันนี้คือจะเป็นเล่นโหมดทั่วไปที่เป็นแรงครับ แล้วก็จะได้คะแนนคูณ2โอเคครับ ในอนาคต Free Fire จะ collab กับเกมอะไรก็สามารถติดตามกันได้นะครับผม